ครับ วันนี้กลุ่มพวกผมจะมา present เกี่ยวกับแปดความฉลาดในด้านดิจิทัลนะครับ โดยมีดังนี้นะครับ
ความฉลาดทางด้านดิจิทัลนะครับ เป็นทักษะที่สำคัญสำหรับการสื่อสารในโลกออนไลน์ เป็นอย่างยิ่งเมื่อผู้ใช้อินเทอร์เน็ตนำความฉลาดทางดิจิทัลมาประยุกต์ใช้ทำให้มีความสามารถในการใช้อินเทอร์เน็ตนะครับ ในการบริหารจัดการควบคุมกำกับตัวตน รู้สึก ผิดถูกนะครับ และรู้เท่าทันเป็นบรรทัดฐานในการใช้เทคโนโลยีดิจิทัลอย่างเหมาะสมและมีความรับผิดชอบนะครับ แล้วหัวข้อต่างๆ มีดังนี้นะครับ แล้วต่อไปนะครับคือทักษะในการใช้เทคโนโลยีอย่างมีจริยธรรมนะครับ
ทักษะในการใช้เทคโนโลยีอย่างมีจริยธรรมนะครับ หรือ Digital Empathy คือความเห็นอกเห็นใจและสร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับผู้อื่นบนโลกออนไลน์ นะครับ และมีจริยธรรมในการใช้เทคโนโลยีตระหนักและรู้จักสิทธิความรับผิดชอบออนไลน์นะครับ
และลำดับต่อไปนะครับ คือทักษะในการคิดวิเคราะห์มีวิจารณญาณที่ดีนะครับ หรือ critical thinking นะครับ
Critical Thinking คือความสามารถในการวิเคราะห์แยกแยะระหว่างข้อมูลที่ถูกต้อง และข้อมูลที่ผิด ข้อมูลที่เป็นประโยชน์ หรือข้อมูลที่เข้าข่ายอันตราย หาคำตอบให้ชัดเจนก่อนเชื่อและนำไปแชร์ต่อนะครับ
ต่อไปนะครับจะเป็น digital footprint นะครับ โดยจะเป็นการบริหารจัดการนะฮะเกี่ยวกับข้อมูลในอดีตในออนไลน์นะครับ รับชมได้ทางนี้นะครับ ทักษะในการบริหารจัดการข้อมูลที่ผู้ใช้งานทิ้งไว้บนโลกออนไลน์ หรือ Digital Footprint นะครับ คือการเข้าใจว่าธรรมชาติของการใช้ชีวิตในบนโลกดิจิทัล ว่าจะหลงเหลือร่องรอยหรือข้อมูลที่ทิ้งไว้เสมอ รวมไปถึงต้องเข้าใจผลลัพธ์ที่อาจจะเกิดขึ้น เพื่อการดูแลสิ่งเหล่านี้อย่างมีความรับผิดชอบ
ทักษะถัดไปนะครับคือทักษะในการรักษาข้อมูลส่วนตัวนะครับ หรือ privacy management ครับ
การบริหารการบริหารเวลากับการใช้อุปกรณ์ยุคดิจิทัลไม่ให้เกินความเหมาะสมจนเกิดผลเสียต่อสุขภาพกายและสุขภาพจิตโดยรวม ไปถึงการควบคุมเพื่อให้เกิดสมดุลระหว่างโลกออนไลน์และโลกภายนอกครับ
ผมลำดับถัดไปนะครับ ทักษะในการบริหารจัดการเวลาหน้าจอนะครับ หรือ Screen Time Management ครับ
ความสามารถในการบริหารจัดการข้อมูล โดยเฉพาะการแชร์ข้อมูลออนไลน์ เพื่อป้องกันความเป็นส่วนตัวทั้งของตนเองและผู้อื่น รวมถึงตระหนักในความเท่าเทียมกันทางดิจิทัล และเคารพในสิทธิของคนทุกคนครับ
ลำดับต่อไปนะครับ คือ ทักษะในการรักษาอัตลักษณ์ที่ดีของตนเองครับ ความสามารถในการสร้างสมดุล บริหารจัดการรักษาอัตลักษณ์ที่ดีของตนเอง ไว้ให้ได้ทั้งในส่วนของโลกออนไลน์และโลกความจริง อ่าลำดับต่อไปนะครับคือทักษะในการรับมือกับการคุกคามทางโลกออนไลน์นะครับผม ความสามารถในการรับรู้และรับมือการคุกคามข่มขู่บนโลกออนไลน์ ได้อย่างชาญฉลาดเพื่อป้องกันตนเองและคนรอบข้างจากการคุกคามทางโลกออนไลน์
สุดท้ายนะครับผม ทักษะในการรักษาความปลอดภัยของตนเองในโลกออนไลน์นะครับผม ซึ่งก็คือ Cyber Security Management นะครับผม ความสามารถในการป้องกันข้อมูลด้วยการสร้างระบบความปลอดภัยที่เข้มแข็ง และป้องกันการโจรกรรมข้อมูลไม่ให้เกิดขึ้นได้